สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้มีสาวสวยนะครับ มาเยือนบ้านพี่นัทพี่เพชรนะฮะ จะมารำแถวนี้หรือเปล่านะครับ
ไม่ ก็ไม่ใช่ว่าเพชรจะเป็นชุดนางรำไปเสมอไป
ฮะ จริงเหรอพี่
ฮะ
โอ้โห มาซะสวยเลย
ถือสองข้างนะ
โอ้โหได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ นี่ดูซะก่อนนะฮะ
โอ้ยถือกระติบข้าวมาพร้อมมา
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยถามนาง
ขอเปลี่ยนจากกระติบข้าวเป็นนางไหได้ไหมครับ ขอไหสักอันให้นางโฉมงามคนนี้
มาสร้างว่า
เดี๋ยว
<laughs> ฮะ
เดี๋ยว คุณจะมาทำอีหยัง
เอา
ลำบ่
บอกให้ข่อยนึ่งข้าวมาบ่แม่นบ่
แม่นแล้วคุณแต่งชุดอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวอะไรกับการแต่งชุดนะพี่
ฮะ
ฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นนางรำเสมอไปนะ
ฮะ
โอ้ยมันสวย
คะ
<laughs>
กว่าเจ้าของบ้านเด้
ก็นั่นแหละมันสวยกว่าเจ้าของบ้านนี่แหละก็เลยเกิดความอิจฉานะครับตอนนี้
เออเออ อิจฉาตาเนี่ยดูสิเนี่ยลุกเลยเนี่ย
วันนี้วันอะไร
อ๋อวันขึ้นบ้านใหม่
แล้วเราพูดกันว่ายังไง
อืม
จ้า
อืม
แล้วคุณใส่ชุดอะไรเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่แหละไม่เป็นไร
อ๋อเ
ไม่ได้
ได
จ้าของบ้าน
้ไม่เป็นไรเจ้าของบ้าน ไม่เป็นไร
<laughs> เจ้าของบ้านต้องสวยต้องสวยหล่อ
เราต้องให้ เราต้องให้เกียรติแขกก่อน
อ๋อต้องให้แขกคนนี้สวยที่สุดนะฮะ
เข้าใจปะ ใช่ต้องให้แขกก่อน
อ่า
เห็นปะ
จัดหนักจัดเต็ม
เออจัดหนักจัดเต็มอาร์ต FC
ฮะ
แต่เกิบเนี่ยค่อยบ่มักเกิบเนี่ยเด็กเกิบนี่
เดี๋ยว
ฮะเอียง
มันใส่รองเท้าบ่ได้
เป็นหยังล่ะ
มันเป็นเข็ม เดี๋ยวเข็มมันไปทิ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวมันย่างมาเดี๋ยวมันก็สิกุกกักกุกกักกุกกัก
อ๋อใส่ส้นสูงไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ไม่
อ๋อ มันเป็นเข็ม
แม่น
บ่เอื้ออำนวยถูก
ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
จะเอารองเท้าสวยๆก็มี
เออ
แต่มันบ่
ฮะ เราต้องปูพรมให้นางไหมครับพี่พี่นัท
มันย่างบ่ได้ ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวค่อยก็ว่าอยู่เนี่ยพื้นก็ไม่เรียบนะ FC
ถ้าปูพรมก็สิย่างได้อยู่
FC ดูนะฮะดูพื้นที่นะครับมาอาจจะไม่เหมาะกับรองเท้าส้นสูงนะฮะ
อ่ะ ไหนไหนคุณก็มาแล้วคุณเป็นอยู่ข้างบนแล้วไป มันได้เข้ากับบรรยากาศนี่ดูสิ
มันจะวังเวงไปไหม
บ่วังเวงกลางวัน
ก็สิบ่คิดหับกระติบข้าวจักหน่อยแหน่บ่
บ่อ๋อ
มันมีจักอันครับ <laughs> เอาเปิดไว้เดี๋ยวน้องสิค้นให้เอ้ย
เอาวางไว้เดี๋ยวเขาขนเองแหละเอาวางไว้
เออ เออ
บ่ต้องหรอกมันหนักเลยนะ
บัก
ฮะ
บักหุ่งก็ขาด
โอ้ยบักหุงก็ไม่มาเอา
โอ้ยมาหุงซุกมานำนะครับ
เอาขนมมาให้พ่อด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่หนูนาเปิดท้ายไว้เดี๋ยวมาขนให้มะละกอนะ
เออ
ครับ
มาเอาติบมา
เออ
โอ้ยอีนางเอ้ยอันนี้ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
นะ
อืม
อันนี้ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
แม่นแล้วก็อันนี้
เดี๋ยว ถามหน่อยคุณตาชันจะมาจากโมง
9 โมงจ้า
9 โมงนะ
จ้ะ
9 โมง 9 นาทีหรือเปล่า
9 โมง 9 นาทีเดี๋ยวตาชาญก็มาแล้วสักพักนึง
มาเตรียมพร้อม ฮะเดี๋ยวก็มาเนาะ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
โอเคนะฮะ
เตรียมกันมาแล้ว
นี่
อดิศรนายเห็นแล้วยังอะไรอยู่หน้าบ้านนี่
อันไหน
นี่เต่า
ว้าไปเอามาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเมื่อวานนี้พากันไปจนถึงเชียงเครือน่ะไปซื้อเต่ามาเนี่ย
แม่ ไปซื้อเต่ามา
ผมรู้เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่ตรงนั้นไงผมก็เลยว่าเอ๊ะร้านนี้มันคุ้นๆนี่หว่า
ค่อยไปตำล่าโอ่งมา
อ่า
โอ่งไม่มีอดิศรทายที่อ่ะเต่าสามตัวเนี่ยกี่บาท
เต่าสามตัวนี้กี่บาท ตัวใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นพันน่ะ
อืม
ตัวเล็กเนี่ยน่าจะประมาณ300นะอ่ะ
อ่ะหนูนาบอกเขาหน่อยสิ
ราคาเท่าไหร่
นะเต่าเขาเต่าข้าพเจ้ามาอยู่ตรงนี้
เต่าราคาเท่าไหร่ครับพี่
เขาไปหักคอเจ้าของมา
ฮะ
ไปร้านไหน
ด้านไหนครับ
ไปร้านไหนก็แล้วแต่ ไม่มีที่ไม่ได้ของฟรีติดมือ
โอ้
คือเขาซื้อของเขาจะต้องได้กำไรทุกร้าน เขามีความสามารถพิเศษชนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วเขาบอกว่า อ๋อ เขาเป็น FC เขาเลยให้มา
อ๋อในฐานะที่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่เหรอประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ยมันคือเหตุบังเอิญเราไม่ได้แวะไปขอเขาสมมติไอ้เต่าตัวเนี้ยเขาเอาตัวละ500เราก็ไปหักคอนะสองตัวเหลือสัก400
ใครบอกไม่ใช่
เท่าไหร่
300
เออ300
ฮะ
300
สามตัว
ตัวนะ300
สามตัว
สองตัว300
สองตัว300
ลูกมัน100
อ๋อ
คือตอนแรกอ่ะเขาซื้อมาแค่2ตัว
ครับ
แล้วไอ้เราก็ เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นมาสักทีนึง
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ เขาต้องเป็นครอบครัว ต้องซื้อลูกเขาไปด้วย
อืม อืม
เขาก็ลงไปเอาลูก
มาพี่นุนาย้ายมุมหน่อย
ความเอ็นดูของนาง
มันย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง
มามามา
อ่ะพี่นุนามาทางนี้
ความเอ็นดูของนางเต่าจะต้องมาเป็นครอบครัว
อื
แล้วนางก็วิ่งไปเอาครอบครัวเขามา
ม ตั้งชื่อหรือยังครับ
ยังก็มีเลย
น้องเงินน้องทอง
เออ
น้องเงินน้องทอง
น้องหน้าเงินทองหน้า
อีกตัวหนึ่งแหละ
ฮะ
อีกตัวเล็กล่ะพี่เออ
ลูกเหรอ พี่นะ
ไอ้หน้า
ฮะ
ไอ้หน้า
เพชร
เพชรบ่ได้เพชร
เห็นว่าได้
เพชรผัวใครวะ
เพชรหัวคอยบ่ได้บ่ได้เอาไปนั่งอยู่ตรงเทิงให้หน่อยดิ
อ่าเออไปนั่งจนชานบ้านให้หน่อยพี่โอ้โห
เดี๋ยวน้องเอาบักฮุงว่างก่อน
เออเอาบรรยากาศแบบว่าเปิดประตูด้วยไหมฮะ
บอ
ฮะ
adisorn พี่นัทเนี่ย
แบบไหน
เข้าใจบอพี่นัทอะคนงบน้อย
อืม
แต่อยากได้ของดี
ครับ
ค่อยก็ชักแม่น้ำทั้งห้าทุกร้านจนหนูนาเนี่ยบ่อยากไปกับค่อยแล้ว
อายเพิ่น
นี่นะครับ
อายเพิ่น
ตอนนี้บ้านทรงไทยกับสาวภูไทยนะครับก็กำลังจะ
เข้ากันเข้ากัน
คือเข้ากันเข้ากันนะฮะสรุปว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
นี่
ก็ว่าอยู่
แต่งตัวสวยกว่าเจ้าของบ้าน
โอ้ยค่อยยังบ่มีคิ้วเลยเห็นบ่เจ้าเนี่ย อ่ะไหนไหนขึ้นไปแล้วกระติกไปวางข้างบน
เออ
โอ้ยงามแต่งามว่า
ให้พี่หนูนาทำผมให้ใหม่ไหมพี่อย่างน้อยๆเอามันสวยๆหน่อย
นางหาย โอ้บ่ต้องดอกบ่ต้องหันมามองด้วยสายตายิ่งนั้นขึ้นไป
ไม่เปลี่ยนชุดก็
ขึ้นไปโอ้ยอมยอมยอมนางสักวันหนึ่งยอม
เออ
โอ้ยดูย่างกาย โอ้ย FC เลยเอาผู้ใดโทรหาค่อยเดี๋ยว
นี่นะฮะ มีคนโทรมานะฮะ นะครับ FC ดูนะฮะ นี่นะฮะ
ต้องเอาวางไว้มุมแถวนี้เหรอ
เอาวางหน้าระเบียงก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยให้ตาชาญไป
บ้านทรงไทยกับสาวผู้ไทยนะครับ
ได้อ่ะโบกมือหน่อยนางงาม
ตอนนี้นางงาม
เออนางงามขึ้นบ้าน FC
อันนี้คือ มีเจ้าภาพส่งเข้าประกวดไหมครับนะฮะ การประกวด
ร้านนัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดส่งเข้าประกวด
ร้านนัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะส่งเข้าประกวดนะฮะ นางสาวผู้ไทยนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องยิ้มแบบนางสาวไทย
ต้องยิ้มแบบนั้นเหรอบอก
ฮะ
นางสาวไทยเขายิ้มกันแบบนั้นบอก
ต้องยิ้มอย่างนี้เพราะอะไรวะยิ้มนานแล้วมันเมื่อยมันก็ต้องเอาฟันกับฟันชนกัน
อ๋อสวยมาก
โอ้
FC บอกมานะฮะ
โอ้ ยสร้างคิดไปได้เนอะ
นี่ดูบ้านทรงไทยกับสาวผู้ไทยนะครับ
โอ้ยพอ
อ่ะ
FC
เหอะอายเจ้าของ
ค่
ฮะ
อยบ่อยากให้เห็นเจ้าของบ้านเลยดิ อายเพิ่นบ่ FC เอ้ย
ดูเจ้าของบ้านกับผู้ร่วมแขกผู้มีเกิบนะฮะ
โอ้ยบ่เป็นอย่างดอกเรา
ฮะ
bye bye โอ้ยมุมนี้สวยอะหนูนะ
ขอโทษนะคะ
ฮะ
เรามีเซอร์ไพรส์มาอีก
สวย
เฮ้ยมุมนี้สวย
คนนึงนะคะ
สวยสวยอ่ะ
เราจะไม่แค่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียว
ใครอะ
FC ครับมุม
ไม่บอก
FC มุมนี้สวยมากเลยอ่ะแคปไว้
ค่อยรู้
ไม่บอก
นะครับ พี่หนูนาแคปไว้นะครับ FC ครับแคปไว้นะฮะสวยดี
เออมุมนี้สวย FC แคปหน้าจอให้หนูหน่อยนะเออบอค่อยบ่ได้ไลฟ์สด
อ่า
แล้วเจ้ายืนเถอะยืนเถอะ
<laughs> นี
เออ
่
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้โหมุมนี้สวยมาก
เออมุมนี้สวยนะ
นี่เออเหมาะเหมาะครับ
เห็นแล้ว เห็นบอภูเขาข้างหลัง
นี
โอ้ถ้ามาตอนเช้ากว่านี้หน่อยนะหมอก
่ ข้างหลังก็เป็นภูเขาด้วยนะครับเมื่อเช้าเนี่ย
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
เมื่อเช้าหมอกสวยมากผมขี่รถผ่านหน้าบ้านพี่นะสวยมาก
เวียนหัวกัน ใช่ สวยมากโอ้โห อดิศรคืนพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาจาก
อืม
ที่นอนเราต้องนึกว่าเราฝัน นั่นพี่น่าจะหันหัวนอนออกทางนี้เนาะ
อื
ตื่นมาจะเจอหมอก
ม
เดี๋ยวพี่น่าจะไลฟ์สด
ไง FC บอกว่าให้พี่นัทไปเปลี่ยนชุด
ฮะ ผู้ใดหรอกค่อยบ่เป็นอย่างด่อกค่อยก็มีชุดบ่มีชุดงามๆอย่างนี้เด้ค่อยก็มีแต่อย่างนี้แหละ
<laughs> นี อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะภาพสวยงามจ้ะสวัสดี